สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
บ้านไผ่เมืองพล งวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขชุดสองตัว หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ลือลั่นสนั่นเมือง งวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขชุดสองตัวบนล่าง ศูนย์สาม ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ศูนย์เจ็ด แปดหนึ่ง แปดเก้า อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่นบน ห้า หก เลขชุดสองตัว ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สามห้า สี่ห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ เลขชุดสามตัว หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า สี่หกสาม ล่างให้เด่นสี่กับเจ็ด เลขชุดสองตัวล่าง สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สามเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขชุดสองตัวล่าง เก้าหนึ่ง เข้าสองตัวล่าง
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ